นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสิ้นพระชนม์ องค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ณ พระอนุสาวรีย์ หน้าศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายยงยุทธวิชัยดิษฐ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รวมถึงผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างของศูนย์ราชการ และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และพระญาติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า พระองค์ทรงเป็นกำลังสำคัญยิ่งในการปฏิรูปการจัดระเบียบ การบริหารงานราชการแผ่นดิน ทรงจัดวางระบบการบริหารราชการที่ทันสมัยของกระทรวงมหาดไทย ทรงวางรากฐานการปกครองแบบเทศาภิบาลและสุขาภิบาล อันเป็นรากเหง้าของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ทั้งยังทรงกำหนดความหมายของงานมหาดไทยว่า บำบัดทุกข์บำรุงสุข พิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปี โดยสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์เป็นอเนกประการ ที่ทรงวางรากฐานอันมั่นคงให้กับกระทรวงมหาดไทย เนื่องด้วยทรงรับราชการด้วยพระปรีชาอุตสาหะและจงรักภักดี สนองพระบรมราชโองการในแผ่นดินสยาม ด้วยการทำนุบำรุงแผ่นดินให้บังเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศสยาม เป็นอเนกอนันต์สุดพรรณนา